มีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาท อย่าให้ขาดสิ่งของต้องประสงค์ มีน้อยใช้น้อยค่อยบรรจง อย่าจ่ายลงให้มากจะยากนาน มีความภาคภูมิใจนะคะที่มีโอกาสได้ รับใช้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพียงการที่เราได้นำเรื่องราวที่พระองค์ได้พระราชทานไว้เนี่ยนะคะ มาเล่ามาบอกต่อมาพูด ให้กับคนโดยทั่วไปที่เรามีโอกาสได้พบปะเนี่ยได้รับรู้นะคะโดยเฉพาะปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในภาวะที่เราอยู่ในโลกยุคที่กำลังหลงไปกับในเรื่องของวัตถุ จนกระทั่งไม่หันมาดูตัวเองว่ามีฐานะอยู่แค่ไหน อย่างชีวิตของคนในเมืองก็เหมือนกันถ้าเรารู้จักวิธีการที่จะใช้เงินที่เราได้รับ นะคะแม้แต่ตัวข้าราชการที่ว่ามีเงินน้อยเนี่ยเราก็ต้องพยายามที่จะจัดเงินจำนวนน้อยของเราเนี่ยว่าเราจะใช้อย่างไรแล้วเราจะออมส่วนหนึ่งไว้อย่างไรเพราะว่าชีวิตเราบางทีเราก็อาจจะต้องเข้าโรงพยาบาลอาจจะต้องมีการเจ็บป่วยนะคะหรือใช้อะไรที่คาดไม่ถึง ให้เรามายอมรับคำว่าพอถ้าหากว่าเราฟุ่มเฟือยเกินเหตุ เราก็จะไม่เป็นตัวของตัวเองไม่มีโอกาสตั้งตัวสักที